พี่ดาวครับคะแนนครับพี่ดาว ขอบคุณคุณแม่จอยนะครับผมคุณแม่จอยนะครับผมโอ้ อังเปาครับ
สมมติว่าเป็นซองแดงนะจ้า
เออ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  พี่อุ้มมาเก็บมาจักทีเลย เออจำพ่อได้ไหมจำพ่อได้ไหม สวัสดีครับวันนี้มาให้พี่บัวนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี อากาศสดใสอุ้ยแต่งตัวหล่อไปเลยครับลูกพี่ ว้าว คิดไปมาช่างให้พี่ๆล่ะครับ แม่แม่เพื่อนให้เป็นชาวบ้านบนพระ อู้ไปไหนก่อนไปหาพี่ดาวก่อนบ่ ไปไปไปหาพี่ดาวโอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าพาไปนี่หนักมึงมึงมึงเพิ่นเด็ดลูกเพิ่นอย่าพาไปลูกอย่าพาไปล่ากันล่ากัน ล่ากันล่ากันล่ากันลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่มัดหัวกันมาถึงมาหัวลูกมันบ่ เฮ้ยไม่ดึงมึงไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงมิ่งมิ่ง เจ้าถือตะกร้าเด้อ เจ้าถือตะกร้าเด้อให้มันยิบให้ให้คุณ คุณตาเพิ่นเพิ่นขี้หัว อืม เออ เออ แฉบเจ้าผ้า เอ้ยแต่งตัวรอลูกไส้เฮ้ย เอา ประทายกันว่าจะได้กี่นาที <laughs> จะเสร็จงานไหมนี่ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆให้พ่อมันแต่งแห่งงามๆนะเพิ่นให้รอๆคือเขาแน่นี่บักลูกไส้นี่นะเพิ่นว่า เออ แล้วนะพ่อ ผมก็อยากลาอยู่ครับผมมันเคี่ยงพ่อมันเคี่ยง เออมันเคี่ยงมาได้ดอก ลาแท็กครับอุ้ยลาลาลา เฮ้ยมืออยู่ชื่อมืออยู่ชื่อนี่นี่ ครับดูครับจะไปได้ถึงไหนนะฮะ อันนี้คุณตาจะ ไปด้วยนะครับเออเปา เดี๋ยวมันมีหน้าที่ถ่ายกล้องนะครับ ดักดักดัก นี่ดักช่างหน่อยนะ ลุงเพิ่นอยู่ชื่อๆนะลูก ให้เพิ่นมัดดีๆไหมลูกชื่อๆนะมันนั่น อืม มึงเพิ่นมึงเพิ่น ขอบพระคุณคุณแม่นะครับผมคุณแม่ เอฟ ซี คุณแม่จอยจากอเมริกาครับ ที่ได้มอบคะแนนนะครับผมให้กับเป็นกำลังใจให้กับ น้องมิ่งนะครับผมแล้วก็พี่ดาว พี่พี่บัวบานนะครับผมตอนนี้ อยู่ชื่อๆอยู่ชื่อๆ แม่บอกให้อยู่ชื่อๆอย่าฉีดื้ออะไรไหมลูกอย่าฉีดึงอะไรไหม อ๋อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่น อ่าให้ไป เอาคะแนนไปให้พี่ดาวครับพี่บัวบานครับ อ๋อพี่อุ้มบุญด้วยพี่อุ้มบุญที่ไปช่วยสมทบสร้างบ้านนะครับ มา เอาทีละส่งเอาส่งเอาส่งพี่เอาส่งเสร็จก่อน ไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บตามเรามาครับตามเรามา ไปหาพี่ดาวกัน เอาชุดไม่เสมอ ดึงลงทางทางขวาดี เอามาเบิ่งเบิ่งมันหาจัดเลยไม่ได้ไทยสุด เฮ้ยเร็วนะครับเร็วนะ เร็วนะ บอลดึงผ่านตรงไหน ดึงพี่ไปเออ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  ไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ยยังเนาะพี่ดาวเนี่ยเนาะ เออ เอาคะแนนมาให้ครับเอาคะแนนมาให้พี่ดาวครับ <laughs> เอาเอาดูดู เออ พี่ดาวครับคะแนนครับพี่ดาว ขอบคุณคุณแม่จอยนะครับผมคุณแม่จอยนะครับผมโอ้
ขอบคุณครับ
<laughs> ยินกล้วยเขาอีก ฮะ ขอบคุณแม่จอยครับผมแม่จอยเพิ่นส่งคะแนนมาให้พี่ดาวเด้อ
เอาไปใส่เอง
ครับผม
ไปเลยขอบคุณแม่
ครับผม
พี่กล้องพี่
อ่ะพี่เอา เอา พี่
อ่ะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอให้แม่จอยสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อยู่ผู้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับผมบุญกุศลที่ท่านทำบุญมาให้กับน้องดาวในวันนี้นะครับขอให้ส่งผลบุญของ
ครับ ครับผม
ที่ท่านส่งมาให้นะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมขอบพระคุณครับ
อืมได้ถึงนี้แล้วครับโอ้พี่มิ่งน้องมิ่งมาส่งพี่ยาเองเลยครับเออ <laughs> ขอตะกร้าขึ้นนะครับผมตะกร้ามีอันเดียวครับ เออ <laughs> ไปใช้ผ้าลูกผ้าเต่าไปใช้นี่ โอ้ยสิผ้าออกกำลังกายนี่ละ เออ <laughs> แป้งแป้ง ทักทายเพื่อนสาว โอ้วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่นเดือนอ่ะอู้โชว์โชว์เอ้ยฉันนี่นะมิ่งหมากพี่เดียนฉันนี่นะพี่เดียนโอ้ยอุ้ยอุ้ยจนท้องเลยกำลังเริ่มแล้วครับโอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น เอาสิเอาสิ ปาด ปะครับเรา ตามไปเลยครับผม ตามมิ่งไปเลยนะครับ จะไปไหนต่อพ่อเปา ไปบ้านพี่อุ้มใช่ไหม โอ้ ครับผม ไปบ้านพี่อุ้มบุญนะครับตามไปเลยครับผม ไปแล้วนะครับไปแล้วไปไหนไปบ้านพี่อุ้มเหรอ
แม่ครับผม
บ้านพี่อุ้มบุญนะครับผม
อู้ อู้อู้อู้เออ
ขอบพระคุณคุณแม่เล็กเพอร์กินนะครับสำหรับ คะแนนร่วมสร้าง บ้านให้กับ พี่อุ้มนะครับ มาถึงแล้วมาถึงบ้านพี่อุ้มแล้วครับ เอาพี่อุ้มรับพี่อุ้มรับเร็ว ชุดชุดชุด ชุดปอชุด เก็บแล้วเก็บเก็บชุดปอชุดชุด ต่อลองซะเออ โอ้ยเห็นผู้สาวมาไหนแล้วเพิ่นดิ
เก็บเอาให้พี่บุญอุ้ม
อ่ะเก็บแล้วบุญกลับมาลูกเก็บมาแล้วมามา มามาเออเก็บมาพุ่นออกมานะพุ่นพุ่นไปพุ่น
อังเปาจ้า
อังเปาครับ
สมมติว่าเป็นซองแดงนะจ้า
เออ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  พี่อุ้มมาเก็บมาจักทีเลยทำไมไม่ได้พี่อุ้มนี่
เก็บไปไอ้ครับเออเอาพี่พี่
ส่งเปาส่งเออไม่เออมาเออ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  เฮ้ยเฮ้ยมาช่องไหนจักเทียนะ เออเอาเอาพ่ออะไรวะพ่ออะไรวะเอาเอา
มามาส่งมา
เออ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  เออวันนี้ก็ไปดิ เออไปมามึงไป พี่บอกพี่อุ้มผมเมื่อยเมื่อยนี่พี่อุ้มไปไม่ได้นานไปดิเลย เอาเบาๆจากคุณแม่เล็กเพอร์กินนะครับร่วม
ครับผม หันเบิ่งก่อน
กระดาษ
ครับกระดาษครับ
ซื้อได้เลย
เออ
อ่านนี้ยัง
พี่อุ้มบุญ
เออ
จากแม่เล็กเพอร์กิน S O ยู เอส เอ
เออ
มามอบคะแนนให้นะครับขอบคุณ คุณแม่เล็กมากนะครับ
ครับผม
มอบคะแนนให้ครับ
ได้มอบคะแนน
หนึ่งหมื่นคะแนน
หนึ่งหมื่นคะแนน
เอาก็เป็นเบาๆนะมันดีเนาะ
หลังไม่
นะครับผมขอบคุณแม่แม่แม่เล็กมากที่ให้ มอบคะแนนให้ กับสาวอุ้มนะครับ
เห็นผู้สาวเรามือใหม่วัน
ก็ขอบพระคุณนะครับ
แล้วกินไม่ได้
ขอบพระคุณคุณแม่เล็กเพอร์กินนะครับ ผมที่ได้สมทบ ให้กับ บ้านพี่อุ้มนะครับ สร้างบ้านครับหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับผม
ครับ
โอ้ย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 เออ ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนกันนะเนี่ย
แกนะคุณแม่เล็กนะครับ
เออ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
เห็นผู้สาวมาไหนเพิ่นนี่เช็คเบิ้งเบิ้งมิ่งมิ่งเช็คเบิ้ง
โตสิซ้ำกันกับอุ้มล่ะ
เช็คเบิ้งเช็คเบิ้ง ตาขยับไปเบิ้งตา ให้มิ่งไปอยู่เคียงข้างสิ สูงกว่ากันเยอะไหมนี่แต่ เฮ้ยอย่าอ้วนมันนะลูกไม่เอาขนาดนี้พออย่าอ้วนมากไม่สวยนะผู้สาวเป็นแซ่นั่น มันจะไม่สวยนะครับ
ขอบคุณแม่เล็กยัง
ครับ ครับ
อันนี้ครับผมเอา
เอาฮัลโหล
แม่เล็กก่อน
<laughs> ป้าครับป้าป้าป้าครับขออนุญาตก่อนนะครับผม ขอบพระคุณแม่เล็กนะครับ
เอาครับก่อนครับครับนี่เสียงเอาเสียง
ครับ
คุณแม่เล็กมากๆนะครับ
ครับผม
ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคร
ครัับ
บ
เอา
สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ
เออแมน
ครับ ขอบคุณแม่จอยนะครับสำหรับคะแนน กำลังใจให้พี่บัวนะครับ ผมพี่อุ้มครับผมขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณแม่เล็กเผยขินนะครับ ขอบพระคุณเด้อคุณแม่เล็กสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมที่ให้มิ่งเป็น ได้เป็นสะพานบุญนะครับผมได้ มามอบ คะแนนร่วมสมทบสร้างบ้านนะครับผม มาแล้วครับมาแล้ว
ดอกเป็นง่ายเลย
จักคือกันอันนี้ กินหรือเปล่านี่ โอ้ยยิ้มแล้ว เอา ถอยถอย
เอ๊ะช่วยพ่อกันเออช่วย
เออจำพ่อได้ไหมจำพ่อได้ไหม สวัสดีครับวันนี้มาให้พี่บัวนะครับผมอู้นะฮะ จากคุณแม่จอยนะครับอเมริกา ครับได้ ส่งคะแนนครับผมมาให้ พี่บัวเป็นกำลังใจให้พี่บัวนะครับไปไหนเล็บหายไปไหนครับ หายแล้วใช่ไหมครับ เจ้าเบิ้งเบิ้งเป็นยังเป็นยังนั่นมึงเบิ้งเฮ้ยเบาเบาเบารถเขาจะเบา อย่าไปทิ้งครับขอบพระคุณนะครับผม พี่บัวอยู่นู้นนะครับพอดีว่าควานไม่อยู่นะฮะเข้าไปไม่ได้ก็เลย พ่อสิงห์มารับนะฮะ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแม่จอย ยู เอส เอ นะฮะ เบิ่งเพลินเบิ่งเพลิน อุ้ยเต็มเต็มเลย โอ้ย
นี่มันใหญ่เลย
เอาเอาเจ๊เอา เต็มเต็มเลย คือมาให้ใครนะเอาหยาใครไปให้ผู้ใดนั่น เออ แต่ไปดูชายเพิ่มดีกว่าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ว่ายังครับผมสวัสดีครับ ปล่อยผมไปนะครับผมอยากไปเล่นน้ำ ไปผมแน่น่าบุ๋ม มันเชื่อมัน ฮ่า ฮ่า คือ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้มิ่งด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับถึงแม่ๆทุกๆท่านสาธุบุญด้วยนะครับที่ให้ มิ่งนี่เป็นสะพานบุญให้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับอู้โชว์ด้วยเออ เออ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ